สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำบัวลอยสาคูสี่กษัตริย์ ไปติดตามวิธีการทำกันได้เลยค่ะ หั่นวัตถุดิบเป็นชิ้นๆตามนี้ค่ะ แล้วนำไปนึ่งประมาณ 20 นาทีมาเตรียมในส่วนของบัวลอยเผือกกันค่ะ นำเผือกที่นึ่งได้นะคะ มาใส่กระมังค่ะ บดขยี้ให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายที่เราเตรียมไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆนี้ให้เข้ากันค่ะ เติมน้ำเล็กน้อยค่ะ ระหว่างที่คลุกเคล้าแป้งนะคะ เพื่อที่จะทำให้แป้งนั้นเหนียวได้ที่ง่ายต่อการปั้นค่ะ พอแป้งของเราเหนียวได้ที่แล้วนะคะ ก็ลงมือปั้นค่ะ เป็นลูกกลมๆเล็กๆ ลักษณะการสังเกตว่าแป้งเหนียวได้ที่ขนาดไหนนั้นก็สังเกตได้ค่ะ ลักษณะเหมือนการปั้นดินน้ำมันนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดในส่วนของเผือกนะคะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ได้ปั้นในส่วนของเผือกหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของฟักทองค่ะ ขยี้ฟักทองค่ะ ให้ละเอียดเหมือนเดิมเลยนะคะ ตามด้วยส่วนผสมค่ะ แป้งข้าวเหนียวค่ะ และตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของฟักทองเราไม่จำเป็นต้องผสมน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อฟักทองของเรามีน้ำเยอะอยู่แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ลงมือปั้นค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นลูกกลมๆเล็กๆนะคะ ปั้นต่อไปเรื่อยๆจนกว่าฟักทองของเราจะหมดนะคะ บัวลอยฟักทองของเราก็ปั้นหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของมันสีส้มกันนะคะ ขยี้ให้ละเอียดค่ะ ตามด้วยส่วนผสมค่ะ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ปั้นในส่วนของมันสีส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมส่วนผสมสุดท้ายของเรากันค่ะ มันม่วงค่ะ นำมันม่วงมาบด ให้ละเอียดค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวเหมือนเดิมเลยนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของมันม่วงเราสามารถที่จะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยได้ค่ะ ในขั้นตอนที่ผสมแป้งนะคะ เพราะว่ามันม่วงเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งค่ะ เพื่อง่ายต่อการปั้นของเรานะคะ ตอนนี้เราก็ได้บัวลอยของเราครบทั้ง4สีแล้วนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ ยังไม่ต้มเลยก็ดูน่าทานมากแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมต่างๆในการทำ บัวลอยสี่กษัตริย์ของเรานะคะ ก็จะมีเม็ดสาคูค่ะ กะทิค่ะ น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต้มบัวลอยกันค่ะ เราจะนำบัวลอยที่เราปั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ มาต้มนะคะ จะเห็นได้ว่าบัวลอยของเราสุกแล้วนะคะ เพราะว่าลอยตัวขึ้นมาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ2นาทีนะคะ แล้วเราก็จะตักบัวลอยขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ เราจะนำบัวลอยของเรามาน็อกน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของน้ำกะทิกันนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปค่ะ เราใช้กะทิอร่อยดีนะคะ เพื่อความสะดวกในการ ทำขนมของเรานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือค่ะ วันนี้เราจะไม่ได้ใช้ใบเตยสดนะคะ เราจะใช้ กลิ่นของใบเตยช่วยนิดหน่อยค่ะ ถ้าใครไม่มีหรือว่าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ คนให้น้ำตาลละลายหมดนะคะ แล้วก็กะทิ เดือดแต่ไม่ต้องเดือดมากนะคะ เพราะว่าถ้ากะทิแตกมันแล้วจะไม่อร่อยค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดขึ้นมานิดหน่อยเราจะใส่ ในส่วนของบัวลอยของเราลงไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ เนื้อของบัวลอยเนี่ยคลุกเคล้ากับ กะทินะคะ ให้เพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ใส่เนื้อบัวลอยลงไปแล้วนะคะ เราก็รอให้กะทิเดือดขึ้นมานิดหน่อยก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ขั้นต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสาคูนะคะ วันนี้เรามีสาคูที่เป็นแบบสีๆแบบนี้นะคะ เราจะใช้สาคูตัวนี้นะคะ เราจะนำเม็ดสาคูที่ต้มสุกแล้วนะคะ มาล้างด้วยน้ำเย็นค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เม็ดสาคูของเราติดกันนะคะ น้ำเย็นจะช่วยได้ค่ะ จะทำให้เม็ดสาคูของเราแยกออกจากกันแล้วก็สวยงามนะคะ สาคูเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ บัวลอยสาคูสี่กษัตริย์ของเราออกมาหน้าตาน่าทานค่ะ ส่วนเม็ดสาคูเนี่ยเราสามารถที่จะผสมเข้าไปในบัวลอยทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะแยกผสมได้ค่ะ ตามแต่สะดวกนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ